Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?
เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับผม เกมนี้ได้เล่นเป็นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Zill นะครับ ในตำแหน่ง jungle นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะเจอกับ Keera นะครับ ในตำแหน่ง jungle เหมือนกันนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเอาซาต้าของเราไปนะครับผม เราหยิบไม่ทัน ไม่ใช่ว่าเราหยิบไม่ทันนะครับ ฝั่งตรงข้ามเขาได้เลือกก่อน เราปล่อยเอาไว้ระหว่างซาต้ากับซิปนะครับ นึกว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะเอาซิปไป แต่เขาดันเอาซาต้าไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะไล่ล่าแต่มันอย่างเดียวเลย <laughs> ช่วงต้นเกมนะครับ ให้เน้นตัว skill หนึ่งนะครับ เพื่อทำ creep สองกองนะครับ ปาไป อย่างน้อยเราจะได้ฟาร์มเร็วไปด้วยนะครับ เหมือนซิปจะตัด red ฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับ น่าจะขึ้นไปทันอยู่นะ หรือว่ามันจะมา แย่งไปก่อน แย่งไปก่อน น่าจะทันนะ เอ้า อ๋อ กิลเดอร์ กิลเดอร์เราได้ ตกใจหมด นึกว่าฝั่งมันได้นะครับ อ้าว ซาต้าหลุดมา เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะครับ จ้องสลิมไว้ อืม ติดตันมันอีก อ่ะ เอาแทงก็ได้มา หยอกแทงสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวปา skill หนึ่งไปหา Keera นะครับ แล้วก็ skill สองไปหาเทน อ่า สวยครับ ยังไงดีเพื่อน ยังไงดีเพื่อน จะเอาไม่เอา ปา skill หนึ่งหยอกไปก่อน โอ้ย โอ้ย มันจะตาย มันจะตาย ต้องเข้าแล้วล่ะ กิลเดอร์รับให้แล้ว สวยครับ อ้าว กิลเดอร์เรียบร้อย ยังไม่ทันได้ฟาร์ม red เลย fight กันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปแท็กเลนกลางนะครับ เหมือนเราจะมีลิงที่คอย คอยตัด buff ให้เราด้วยนะครับ ช่างมีน้ำใจซะเหลือเกิน เอาวิบเอาไปซะละ จ่าย skill หนึ่งไปหา creep ก่อนนะครับ skill สองซี creep อีกทีหนึ่ง แวบเข้าไปอีก skill หนึ่งเข้าไป เออ นิดเดียวลิง ถ้า execute ช้ากว่านี้นี่นายได้ฆ่าแล้วนะ <laughs> ฟาร์มไปนะครับ ถือว่าต้นเกมเราทำเกมมาได้ดีนะครับ ได้มาสามตัวแล้ว ยิ่งป่าได้ kill เร็วนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดได้ค่อนข้างไว เกิดบ่อ <laughs> พยายามเน้น gank ในตำแหน่งเลนบนไว้นะครับผม เพราะว่าข้างล่างเนี่ย offlane ส่วนใหญ่เขาจะกินกันไม่ค่อยลงอยู่แล้วนะครับ จะมีหน้าที่แค่เคลียร์ creep อย่างเดียว หรือถ้าจะไป gank เลนล่างนะครับ ต้องดูเลือดฮีโร่ฝั่งตรงข้ามให้ดีนะครับว่าสามารถ kill ได้ใน combo เดียวหรือเปล่านะครับ ถ้าคิดว่า kill ไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเลือกไป gank ในตำแหน่งตำแหน่งอื่นจะดีกว่านะครับผม อย่างน้อยเราอยู่เลนบนนะครับ ตัว roam กับตัวกลางเราน่าจะมาเติมทัน สวย โอ้คีร่าวิ่งเปรี้ยวมาเลยเว้ย ใจเย็น ใจเย็น skill หนึ่งไปครับ skill สองโดนหาคีร่าครับ เอาเอาใจเย็นเพื่อน เพื่อนก็จะช่วย จะคิวก็จะคิว <laughs> ตอดไว้ ตอดไว้ รอ ulti ก่อนนะครับ น่าจะได้อยู่ คีร่าไม่น่าเห็นเรานะ เดี๋ยวเราปา skill หนึ่งย้อนหลังนะครับ skill สองก็ไปแล้วกด ulti สวยงาม โอ้ย จะเอาอ่ะเพื่อนกูหนีไม่ได้ กูไม่หนีนะ กูใส่เลยนะ ไปดีกว่า โอ้เทนเทน เดี๋ยวจะโดน ulti เทนได้นะครับ กลับไปฟาร์มต่อก่อน ยิ่งถ้าเราเกมนำนะครับ คืออย่างอันเนี้ยเรา kill ไปได้แล้วเนาะสี่ตัวนะครับ หลักๆก็คือแนะนำว่าอย่า kill อย่าบ้า kill กันจนเกินไปนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ควรต้องกลับมาฟาร์มด้วยนะครับ ยิ่งตัว buff red กับ buff blue เนี่ยเราควรจะตัด creep ไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อย creep มันจะได้เกิดมาใหม่เรื่อยๆนะครับ เราจะได้ฟาร์มด้วย ไม่ใช่ว่าเออเรา kill จนนะ เราไม่มีโอกาสได้กลับมาฟาร์มเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราได้ kill เราได้เงินก็จริงนะครับ แต่เราจะไม่ได้เอ่อเลเวลจาก creep ด้วยนะครับ ulti ไปก่อน ลิง ลิงซ้อนเพื่อน อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยคีระหืมโอ้โหโดนซาต้า โดนซาต้า shutdown จนได้ บ้า kill ไง พอได้ kill แล้วมันก็เหลิงกันนะ <laughs> ฟาร์มต่อไปนะครับ จังหวะในการเข้า fight ของซิลนะครับ มันจะมีด้วยกันอยู่สองจังหวะนะครับ ซึ่งก็คือเราจะปล่อยตัว skill หนึ่งนะครับ ย้อนหลังไป แล้วก็ใช้ตัว skill สองเนี่ยกระโดดเข้าหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็กด ulti หรือว่าเราจะใช้ตัว skill สองพุ่งเข้าไปหาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ตัว skill หนึ่งปาเข้าไปหาฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยกด ulti ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แบบทั้งสองแบบเนี่ย ตัว skill สองนะครับ มันจะมีโอกาสกลับเข้ามารีใหม่ได้ อ่า จะเห็นได้ว่าจะปา skill หนึ่งย้อนหลังกลับไปก่อนนะครับ แล้วค่อยตามด้วย skill สองแล้วก็จะกดด้วย ulti นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ จริงๆก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นเซียนนะครับ คือมันจะมีหลาย step ในการในการเก็บตัว skill สองมากเลยนะ skill หนึ่งใส่ creep แล้วก็ skill สองพุ่งเข้าหา creep แล้ว skill สองก็จะรีใหม่ได้อีกรอบอะไรเงี้ยนะครับ โอ้ซาตาซาตาฉันเลือกนาย อืม เอาบ้านเขาเลยแล้วกัน โอ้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  นึกว่ามันจะเอา <laughs> เสียวอะเนี่ย ไอ้บูบู บูจ๋า บูจ๋า รอพุนิชครับ อ่า พุนิชเสร็จแล้วก็ออกเลย กลับไปฟาร์มเลสต่อนะครับผม เดี๋ยวตัวชิ้นที่สามนะครับ เราจะขึ้นเป็น Evil Secret นะครับผม ตัวนี้มันจะบวกเวทให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็จะมีการลด cooldown ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมตัวเนี้ย skill ติดตัวของมันจะเจาะเกราะเวทให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ซึ่งบางคนจะเลือกออกตัวมงกุฎก่อนเป็นชิ้น ชิ้นที่สามก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นก็จะบวกพลังเวทให้เหมือนกัน แล้วก็จะบวกเจาะเกราะให้ด้วยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันจะ work กว่านะ จริงๆมันจะขึ้นอยู่กับแต่ละเกมนะครับ ซึ่งบางทีเราจะออก item เปลี่ยนแปลงไปหน่อยก็อยู่ที่เราตัดสินใจเลยนะครับผม รอรอ เผื่อจะได้สักตัว อื้อหือ ข้างล่างสี่ตัว คีร่าอยู่บน เพื่อนเราก็อยู่ข้างล่าง ได้ไหมอะ โอ๊ย creep มันเห็นแล้ว ulti เข้าไปเลยแล้วกัน จ่าย skill หนึ่งไปแล้วนะครับ ออกมาก่อน ใจร่มๆ ใจร่มๆ ซาต้า ซาต้า เล็งซาต้าก่อน โอ้ย ไม่เล็งแล้ว หนีแล้ว อื้อหือ เอ้า ลิงก็เสียไปตัวหนึ่ง ใครโดน ใครโดน skill สอง skill สอง โอ้ย ของ โอ้ย ใจเย็นเพื่อน ไม่รู้ว่ามันหัวหมอหรือว่ามันจวนตัวนะ <laughs> แต่ดีนะเรายังรอด เราน่าจะโดนคีร่าเนียนบ้านแน่เลย อ่า นั่นไง มาแล้วเพื่อน ใจเย็นๆ คีร่านี่ตั้งแต่มัน buff มานี่แรงมากเลยนะ ทั้งตัว skill หนึ่งและ skill สองนะครับ แรงจริง อ่า ไปไหน ไปไหน โอ้ย หายแล้ว มันมี skill สอง ไม่ทันคิด ไม่ทันคิด เอา ลืมตัว <laughs> ชอบคิดว่าตัวเองเล่นนาคอสอยู่ตลอดเลยนะ skill สองย้อนหลังเนี่ย แก้เขิน แก้เขินก่อน เดี๋ยวคราวหน้าจะจ้องเอาแกให้ได้ เจ้าคีร่า รีบฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไป gank ต่อ อ่า สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามช่องของ Solo Channel ไว้ด้วยนะครับ จะพยายามลงคลิปให้ได้บ่อยๆนะครับ ในทุกๆวันเนาะ อย่างน้อยวันละคลิปนะครับผม ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้คอน ยี่สิบ ดาวนี่เล่นยากมากเลยนะครับ เกมมันส่วนใหญ่มันจะตึงอยู่ตลอดเวลานะครับ บางเกมมันก็ดีแหละ แต่ก็นะ ตายไปค่อนข้างเยอะก็มีเหมือนกันนะครับ เอ๊ะ เจ้าคีร่า skill สอง โดดเข้าไปหาเลย โดนแล้วแหละ ลิง ลิง โอ้ สวยงาม จังหวะนั้นคือไม่ได้คิวไม่เป็นไรแล้วนะครับ คือให้ลิงช่วยอย่างเดียวเลย <laughs> เกือบลงไปนอนคุยกับรากหญ้าอีกแล้ว ฟาร์มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวชิ้นที่สี่นะครับ เราจะขึ้นเป็นคาถาดูดเลือดนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงบวกเวทให้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ หน่วย แล้วก็จะยังมีตัวลด cooldown ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะเห็นได้ว่าผมจะปาตัว skill หนึ่ง หันไปทางอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วค่อยตามด้วย skill สอง แล้วก็หลังจากนั้นก็กดด้วย skill ulti นะครับผม ส่วนใหญ่ผมจะใช้ combo นี้เป็นหลักซะมากกว่านะครับ ข้างบนโล่งอ่ะ แต่เราต้องไปข้างล่างก่อนนะ เคลียร์ creep เลนกลางก่อนก็ได้แล้วค่อยไป เหมือนคีร่าจะมาหรือเปล่า จ้าเอ๋จ้าเอ๋จะไปไหนมันกระโดดแล้ว เออ เออ ไงล่ะ ทำไว้เยอะ เอามาแก้เผ็ดคีร่านะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันแก้กันได้หรือเปล่านะ เอาบ้านเร็ว เอาบ้านเร็ว แน่ เคลียร์ creep ออกไปก่อนนะครับ ขึ้นบ้านได้ไหมอะ เราคอยไล่ฝั่งตรงข้ามเอาไว้นะครับผม ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่มี creep ละ ออกไฟมาก่อนนะครับ ไปตัดเลสบ้านเขาก่อน สิ่งสำคัญเลยนะครับ เวลาเกมนำนะครับ อย่าลืมไปตัดป่าฝั่งตรงข้ามนะครับผม อย่าให้ป่าฝั่งตรงข้ามเขามีโอกาสฟาร์มได้นะครับ เพราะไม่งั้นเราก็อาจจะเล่นลำบากเหมือนกัน ถ้าช่วง late game นะครับผม โอ้ คีร่า shutdown น้องวิปไปซะแล้ว เก็บ object ก่อนแล้วกัน มังกรใหญ่นะครับ จริงๆตัว Zill ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างน่าเล่นใน patch นี้เลยนะครับ ซีซั่นสิบหก เพราะว่า ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจุกเก่งเนาะ เพราะว่ามันมี skill สองในการหลบหลีกหรือว่าเข้า fight นะครับผม แล้วก็ ช่วง late game ก็แรงด้วยเหมือนกัน แต่ปัญหาหลักๆส่วนใหญ่ที่มีโอกาสแพ้ก็อาจจะเป็นเพราะฝั่งตรงข้ามนะครับ เขาได้ทอย เพราะฉะนั้นเราควรจะรีบจบเกมนะครับ จบเกมได้ก็จบได้เลยนะครับ อย่าไป late game มากจนเกินไปนะครับ บางที เราจะเล่นลำบาก เดี๋ยวเราจะมาเอา dark ก่อนนะครับ น่าจะได้อยู่แหละมั้ง ฝั่งตรงข้ามเขาไปกันเลนบนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอา dark เสร็จนะครับ เราจะทำ creep เลนล่างขึ้นไปนะครับ น่าจะปล่อยมังกรไว้ที่เลนล่างนะครับผม ส่วนลิงเราก็จะปล่อยให้เขาดันเลนบนไปนะครับ อย่างน้อยถ้าเราเสียเลนล่างนะครับ เลนบน creep มันก็อาจจะเข้าป้อมฝั่งตรงข้ามได้ พยายามจ่าย skill หนึ่งตอดไว้ก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ได้รีบตัดสินใจจะเข้า fight นะครับ เอาไอ้คีร่าจะมาล้วงเราเหรอ กระโดดออกแล้ว มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนเราก็เจ็บเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลียร์ creep กลางนะครับ ให้ creep กลางเข้าป้อมฝั่งตรงข้ามไปนะครับ แล้วเราก็ไปดันเลนล่างต่อนะ ได้ไหมเนาะ มงกุฎเราใกล้ได้แล้ว ต่อไปครับ ไม่โดนฮีโร่ฝั่งตรงข้ามไม่เป็นไรนะ ถือว่าเคลียร์ creep ไป โอ้ ลิงสวย ฆ่าได้เฉย คิวเวเลสได้เหรอ ไม่ธรรมดาเนี่ย โอ้โอ้โอ้โดนแล้ว แน่ ดีนะไม่โดนหอก เคลียร์ creep กลางต่อเหมือนเดิมนะครับ ข้างล่างสาม ได้ไหมเนี่ย ซาต้า ซาต้า อันตีเข้าไปครับ ตีทีนึง เออ โอ้โห นึกว่าจะไม่ทัน ลิง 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 ลิงเพื่อน โอ้ย ลิงมาโคตรพระเอกเลย สวยงาม โอ้โห ได้ไปสองตัวแล้ว สามตัวปะเนี่ย โอ้โห ตบมือให้น้องลิงหน่อยครับ น้องลิงได้ไปตั้ง สาม สี่ตัวเลยปะ มันได้ไปตั้งสี่ตัวเลย โอ้โห สรุปใครเล่นดีวะเนี่ยเกมเนี้ย ลิงมาแบบว่า มามืดมากเลยนะ มาเหนือเมฆจริงๆนะครับ ช่วง late game <laughs> โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการเล่นซาต้านะครับ ในตำแหน่ง jungle นะครับ จริงๆถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเล่นนะครับผม เพราะว่า โดย skill ของมันเนี่ย skill จุกมันเยอะนะ แถมเข้า fight แล้วก็ยังมีตัว skill สองในการออก fight ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันด้วยนะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ บาย